ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
ให้ตายสิ
หลบไป หลบไป หลบไป
ฉันกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน
หลบไป หลบไป หลบไป
ทิ้งปืนเลยดิเอามือวางหัว
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่
เอาละพับ
หลบไป หลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมัน
หน่วยที่สอง
หลบไป
ครับผม
หลบไป ซ้ายยี่สิบห้าขึ้นไปหลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เรา
หลบไป หลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่า
หลบไป ทราบ
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ
หลบไป ทิ้งปืนเลยดิเอามือวางบนหัว
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันเอาละพักพวกไปต่อ
หลบไป
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราจะบุกอัดข้าศึก
หลบไปหลบไป ทิ้งปืนเลยดิเอามือวางบนหัว
หน่วยที่สองไป
หลบไป ทิ้งปืนเลยดิเอามือวางบนหัว
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่น
หลบไป
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไง เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่น
หลบไป